สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับผม วันนี้ผมอยู่ท่ามกลางบรรยากาศคริสต์มาสครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมครับผม ผมเองก็จะพาไปดูนะครับว่าวันคริสต์มาสนะครับ ที่ ชาวคริสเตียนเนี่ยเขาทำอะไรกันครับ ก็เลยพามาที่โบสถ์ครับ มาดูวันคริสต์มาสที่โบสถ์กันนะครับ โบสถ์ที่ผมพามาเนี่ยจะชื่อว่าคริสตจักรใจสมานครับ อยู่ที่สุขุมวิทซอย หก นะครับผม ตรงแถว บี ที เอส นานาครับ วันนี้เขามีงานกิจกรรม คริสต์มาสแห่งความสว่างครับผม วันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะครับ
ทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์ผู้เป็นเจ้า มาปรากฏแก่พวกเขาและกล่าวว่าอย่ากลัวเลยเพราะเรานำข่าวดีมายังพวกท่านเป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยรอดของเราองค์พระเยซูเจ้ามาประสูติที่เมืองของดาวิด ฮาเลลูยา
ทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์ผู้เป็นเจ้า มาปรากฏแก่พวกเขาและกล่าวว่าอย่ากลัวเลยเพราะเรานำข่าวดีมายังพวกท่านเป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยรอดของเราองค์พระเยซูเจ้ามาประสูติที่เมืองของดาวิด ฮาเลลูยา
ขอเชิญท่านผู้วางใจ ชื่นใจยินดีมีชัยเชิญมา เชิญมาไหว้ สู่หมู่บ้านเบธเลเฮม มาเฝ้าพระกุมาร ราชาแห่งทุกปี เชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซู ทรงพระคุณ สาธุการพระเยซูสาธุการพระเยซูเบธเลเฮม สาธุการพระเยซูสาธุการพระเยซูสาธุการพระเยซูเบธเลเฮม
สว่างแสงแห่งพระ ธรรมสมเจนอยู่นิรันดร์ การความนั้น ชาวสามารถมิได้ทรง คิดนานา
ขอเชิญท่านผู้วางใจ
ขอบคุณพระเจ้า เชื่อว่าทุกคนก็เข้ามาร่วมฉลองคริสต์มาสด้วยความชื่นชมยินดีด้วยกันนะคะ ในเวลานี้นะคะจะเป็นเวลาที่เราจะเป็นเวลาที่เราจะขอบคุณพระเจ้านะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
และอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือการ อธิบายนะครับว่าทำไมพระเยซูถึงเกี่ยวข้องกับวันคริสต์มาสวันนี้ครับ
คนไทยเราเชื่อเรื่อง เวรกรรมนะครับเราเชื่อเรื่องเวรกรรม พระคัมภีร์ก็พูดถึงเรื่องของเวรกรรมนะครับหว่านอะไรก็เกี่ยวอย่างนั้นนะเรื่องเวรกรรมนะมันมีจริงนะครับและมันมีอำนาจที่จะครอบงำมนุษย์เรา พระคัมภีร์พระเยซูก็เปิดเผยเรื่องความจริงว่ามันมีพลังอำนาจ เราได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ชั่วร้ายมันก็ส่งผลกระทบในด้านลบมาสู่ชีวิตเรา หลายคนรู้สึกว่าชีวิต เมื่อไหร่เราจะหมดหมดเวรหมดกรรมสักทีนะและหลายคนก็เออ คนไทยก็เชื่อเรื่องหมอดูนะไปดู ดวงดูอะไรต่างๆไปดูกี่เจ้ากี่เจ้าดวงเราก็แสบแย่เลยนะชีวิตเรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่ที่สดใสที่รออยู่ข้างหน้า เมื่อพระเยซูเห็นความเชื่อของเขา คำแรกที่พระเยซูตรัสคืออะไรครับ บาปของเจ้าได้รับการยกแล้ว ผู้นำศาสนาตกใจมาก ทำไมกล้าพูดคำนี้ใครจะยกบาปได้ พระเยซู รู้ความคิดเขาพระองค์ก็พูดออกมาเลยว่า เพื่อจะพิสูจน์ว่า พระองค์นั้นมีอำนาจในการยกบาปได้ พระองค์ก็เลยสั่งคนง่อยนั้นว่าลุกขึ้นแล้วก็เดินคนง่อยนั้นลุกขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เดิน พระเยซูคริสต์มีอำนาจในการที่จะยกโทษความผิดบาปและปลดปล่อยให้ทุกคนที่มาหาพระองค์นั้นหลุดพ้นจากเวรกรรมในอดีตทั้งหมดและเริ่มต้นใหม่ กับพระองค์เจ้า ทำให้พระองค์มีอำนาจที่จะทำอย่างนั้นได้ ไม่ใช่พระองค์เป็นเป็นผู้ที่มาจากสวรรค์เท่านั้นแต่เพราะว่าพระองค์ได้สละชีวิตของพระองค์บนไม้กางเขน ชดใช้หนี้บาปเวรกรรมให้เราหมดสิ้นแล้ว เพราะฉะนั้นพระองค์จึงมีอำนาจที่จะปลดปล่อยเราให้หลุดออกมาได้ เราขอบคุณพระเจ้า คนมากมายในสมัยของพระองค์ได้หลุด และเริ่มต้นมีชีวิตใหม่
และที่สำคัญครับวันนี้เนี่ยครับก็จะมีการแจกอาหารนะครับให้กับคนที่มาร่วมงานคริสต์มาสในวันนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือเป็นคนที่มาเที่ยวก็ตามนะครับวันนี้เนี่ยมีของกินหลายอย่างเลยที่จะมาให้ทุกคนได้กินกันนะครับผม โอ้มีทั้งอาหารนะครับขนมนะครับเต็มไปหมดเลยเยอะแยะมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับวันคริสต์มาส ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเราสามารถที่จะกินได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับสำหรับวันนี้ สำหรับบางคนนะครับอยากจะรู้ว่าของกินพวกนี้มาจากไหนนะครับก็คือมาจากพี่น้องคริสเตียนที่อยู่ในโบสถ์นะครับเอามาถวายนะครับแล้วก็เอามาแบ่งปันให้กับคนที่มาเดินในงานนี้นะครับผมได้กินกันแบบฟรีๆเลยครับคือทุกคนต่างเอาของกินที่อาจจะเป็นที่ตัวเองทำอยู่นะครับเป็นธุรกิจของตัวเองหรืออาจจะไปเอาร้านมาลงนะครับเพื่อให้ทุกคนได้กินได้มีความสุขกันในวันคริสต์มาสนี้ครับผม โอเค ครับอันนี้ครับผมก็ได้มาเป็นเคบับนะครับแล้วก็กาแฟเย็นนะครับผมน่ากินมากๆเลย ส่วนด้านนี้นะครับเป็นทอดมันกับไก่ย่างนะครับผม ดูไก่ปิ้งวันนี้เนี่ยคือเยอะมากๆนะครับเรียกว่าสามารถกินได้ไม่อั้นเลยนะครับสำหรับสมาชิกที่มาแล้วก็คนที่มาเที่ยวในงานคริสต์มาสวันนี้ครับ คนย่างนี่ก็ตั้งใจย่างเลยนะ ทางด้านนี้มีน้ำปั่นนะครับเป็น อ่าสมูทตี้โยเกิร์ตนะครับผม ครับอันนี้เป็นของทอดแล้วก็หมูสเต๊ะครับน่ากินมากๆเลย มีซอสด้วยนะและทางด้านนี้ครับมี food truck พิซซ่ามาด้วยครับ เป็นอะไรครับเนี่ย ลาบ น้ำตกหมูอ่าน้ำตกหมูนะครับผมทำกันสดๆตรงนี้เลยอ่าเยี่ยมมากครับ ด้านนี้ก็มีอาหารเหมือนกันครับเป็นอะไรเอ่ยอันนี้
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเอก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณนะครับดูเครื่องโหเครื่องเยอะมากๆเลย มีทั้งไก่ทั้งกุ้งผักนะครับ ปลาหมึกนะครับแล้วก็ไข่นะครับ โอ้แล้วก็น้ำราดนะครับน้ำราดของก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับเครื่องเต็มเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้ใครมาเนี่ยอิ่มแน่นอนอร่อยด้วยอ่า ด้านนี้ก็มีผลไม้นะครับที่เตรียมมานะครับมีส้มโอนะครับมีส้มโอ้โหกำลังเตรียมกันใหญ่เลย
ส้มตำคอหมูย่าง
โอ้โหน่ากินมากๆเลยครับส้มตำคอหมูย่าง
ใช่ค่ะ คอหมูย่างหัวน้ำตก
โอ้โห โหดมาก
หาที่อื่นไม่ได้แล้วนะคะร้านเปิดอยู่ที่อุดมสุขนะคะ
ว้าวน่ากินมากครับด้านนี้เป็นขนมวาฟเฟิลนะครับ นี่มีโจ๊กด้วยนะครับ เป็นไงครับโจ๊กอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อืม
หอม
สุด สุดจริง ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนที่เด็กๆและวัยรุ่นในโบสถ์นะครับมาเล่นดนตรีกันด้านล่างของโบสถ์ครับผมเพื่อให้ความสนุกนะครับแล้วก็ได้บรรยากาศของวันคริสต์มาสด้วยครับ
เปิดดวงใจ เติมความรักจากฟ้า ให้พระเยซู เข้ามาในหัวใจ
วันนี้พี่กำลังจะบอกว่าไม่อยากให้พี่น้องกลับก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่า หลังท้ายรายการนะคะเราจะมีแจกของรางวัลใหญ่นะคะ
ท่านที่มีตั๋วเออมีใครได้นำบัตรเชิญมาไหมคะบัตรเชิญใบเล็กๆสี่เหลี่ยม ถ้าเกิดว่าท่านมีบัตรเชิญท่านสามารถแลกภาชนะได้เลยนะคะ
และทางนี้ครับก็มีซุ้มสอยดาวครับผมมีเบอร์ต่างๆนะครับให้จับอยู่ข้างในนะครับ นี่ก็ น่าจะมีรางวัลอยู่เยอะแน่ๆเลยครับพอดูจากดาวที่มาแขวนวันนี้นะครับเยอะมากๆเลย เราก็จะใช้ ซองนี้นะครับในตอนเริ่มต้นมาจับฉลากครับ ครับ เราจะเลือกได้หนึ่งอันนะครับผม เอาอันนี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ เราก็ไป ที่จุดรับของนะครับได้มาเป็น กระป๋องน้ำครับเบอร์สามสี่ห้าเย้
สำหรับวันคริสต์มาสเนี่ยครับก็เป็นวันแห่งความชื่นชมยินดีนะครับไม่เฉพาะสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนเท่านั้นนะครับแต่สำหรับคนที่สนใจนะครับผมแล้วก็อยากมาร่วมงานคริสต์มาสเนี่ยครับแต่ละโบสถ์นะครับก็จะมีจัดนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับทุกคนครับผม ถ้ายังไงมีโอกาสเนี่ยวันคริสต์มาสลองไปที่โบสถ์ใกล้ๆหรือโบสถ์ที่มีคนรู้จักไปดูก็ได้ครับคุณอาจจะได้พบโอกาสที่สนุกๆอะไรแบบนี้อีกครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่ะ